โรงเรียนดงตาลวิทยา สังกัดกองการมัธยมศึกษา กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลงิ้วราย อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี ก่อตั้งขึ้นตามนโยบายการขยายการศึกษาระดับมัธยมศึกษา ไปสู่ระบบของกรมสามัญศึกษา โดยจังหวัดลพบุรีได้พิจารณาให้ใช้ที่ดินของกรมการศาสนาจำนวน 19 ไร่ 4 งาน เป็นสถานที่ตั้งโรงเรียน และได้รับความร่วมมือจากนายพราว อ่วมเพ็ง อดีตกำนันตำบลงิ้วราย นายดำรง สุทธิโยธิน อดีตศึกษาธิการอำเภอเมืองลพบุรี คหบดี รวมทั้งประชาชนในท้องถิ่น ร่วมกันก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวหนึ่งหลัง จำนวน 5 ห้องเรียน และปรับปรุงบริเวณให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้น โรงเรียนดงตาลวิทยา เริ่มเปิดเรียนครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2521 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 มศ1 มีนักเรียนจำนวน 85 คน และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ม1 มีนักเรียนจำนวน 52 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด 137 คน แบ่งเป็น 4 ห้องเรียน มีครูอาจารย์จำนวนทั้งสิ้น 8 คน และนักการภารโรงจำนวน 1 คน พุทธศักราช 2535 โรงเรียนได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา ให้เข้าร่วมโครงการขยายโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น กรมสามัญศึกษา รุ่นที่ 4 พุทธศักราช 2536 โรงเรียนได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา ให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนมัธยมศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม รุ่นที่ 5 พุทธศักราช 2539 โรงเรียนได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา ให้เข้าร่วมโครงการปฏิรูปการศึกษา กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ รุ่นที่ 1 พุทธศักราช 2542 โรงเรียนได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษาให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนมัธยมศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม และได้โอนเข้าสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2544 พุทธศักราช 2553 โรงเรียนได้ทำการปรับปรุงอาคารเรียนชั่วคราวหลังแรก จำนวน 5 ห้องเรียน ให้ใช้การได้ และให้สวยงามเพิ่มขึ้น รวมทั้งได้ทำการปรับปรุงห้องการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โดยใช้ระบบมัลติมีเดีย และได้รับงบประมาณจำนวน 300,000 บาท ในการพัฒนาสื่อการเรียนรู้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ รวมทั้งได้รับงบประมาณจำนวน 100,000 บาท ในการปรับปรุงห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ พุทธศักราช 2554 เดือนกันยายน ถึงเดือนธันวาคม โรงเรียนได้รับประสบอุทกภัยน้ำท่วม อาคารเรียน อาคารประกอบ วัสดุ ครุภัณฑ์เสียหาย และได้ของบประมาณเพื่อปรับปรุง ฟื้นฟู เป็นจำนวนเงิน 1,466,400 บาท และได้ดำเนินการทาสี ปูพื้นกระเบื้อง ปรับปรุงสนามและภูมิทัศน์ให้ร่มรื่น สะอาด สวยงาม ปลอดภัย ระหว่างวันที่ 1 พฤษภาคม ถึงวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 ปัจจุบัน ปีการศึกษา 2559 โรงเรียนดงตาลวิทยา มีคณะผู้บริหาร ครู อาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 39 คน มีจำนวนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน 347 คน และชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 155 คน รวมทั้งสิ้น 502 คน โดยมีผู้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนดังนี้ พุทธศักราช 2521 ถึงพุทธศักราช 2522 นายเจริญ วัลยางกูล พุทธศักราช 2522 ถึงพุทธศักราช 2523 นายสุวิทย์ เพชรรุ่ง พุทธศักราช 2523 ถึงพุทธศักราช 2537 นายมานิต เกตสุข พุทธศักราช 2537 ถึงพุทธศักราช 2539 นายปรีชา ปิยสุวรรณ พุทธศักราช 2539 ถึงพุทธศักราช 2542 ดร.เกษม สดงาม พุทธศักราช 2542 ถึงพุทธศักราช 2544 นายวีรพล เวชยางกูล พุทธศักราช 2544 ถึงพุทธศักราช 2552 นายโกศล วารนุช พุทธศักราช 2552 ถึงพุทธศักราช 2554 นายโกวิท ทองอยู่ ปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนดงตาลวิทยา นายสมบัติ ภาคเพียร รองผู้อำนวยการโรงเรียน นายวินัย ธีรศิลป์ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นายสุรชัย วัดศรี หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ นางทิพวรรณ สายทอง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานงบประมาณและแผนงาน นางจุฑาทิพย์ เคราะห์ดี หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวอาภา สิงห์ทองราช วิสัยทัศน์โรงเรียนดงตาลวิทยา โรงเรียนดงตาลวิทยา มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้ผู้เรียนเป็นคนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม ดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียนและมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย คำขวัญของโรงเรียน ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ สามัคคี อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มไหว้ ทักทายกัน สัญลักษณ์ของโรงเรียน รูปองค์หลวงพ่อรอด ประดิษฐานอยู่ระหว่างต้นตาลสองต้น มงกุฎเปล่งรัศมีอยู่เบื้องบน ชื่อโรงเรียนอยู่ด้านล่าง อักษรย่อของโรงเรียน ดว. สีประจำโรงเรียนในสมัยแรก สีน้ำตาลเหลือง ซึ่งสีน้ำตาลเป็นสีของแผ่นดิน แสดงถึงความมั่นคงและยั่งยืน ส่วนสีเหลืองหมายถึงความสดใส เบิกบาน เป็นสีของคุณธรรม อันมีองค์หลวงพ่อรอด ซึ่งเป็นศูนย์รวมของจิตใจ ซึ่งสีประจำโรงเรียนได้เปลี่ยนในสมัยดร.เกษมสุดงาม อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนดงตาลวิทยา จากสีน้ำตาลเหลืองมาเป็นสีกรมท่าเหลือง ซึ่งสีกรมท่าหมายถึงความเข้มแข็งหนักแน่นและมั่นคง ส่วนสีเหลืองหมายถึงคุณธรรม จริยธรรม และความเจริญรุ่งเรือง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นตาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และศูนย์รวมใจของลูกดงตาลคือองค์หลวงพ่อรอด